เขาหุบป่าตาด ที่เป็น
อู้ย ปลาชะโดหรือเปล่าโอ้ยตกปลาได้เลยนะเนี่ย ครับท่าน ที่ลุง น้ำไม่ถึงครึ่งเลยครับท่านตรงนั้น เริ่มพุร้อนไปลุยดูก็เรามันดื้อกำลังจะรอบอ่างนะครับ ก็ต่อไปหุบป่าตาด ต่อนะครับก็ผ่านไอ้บ้านชายเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยก็เป็น หมู่บ้านระหว่างหุบเขาอะ ระหว่างช่องเขา ในหุบเขา มีที่พักด้วยนะมี สวนองุ่นกางเต็นท์สี่สิบเก้าบาทมุมไหนกางเต็นท์ได้ กาแฟก๋วยเตี๋ยว โอ้ยโชคดีโชคหมาน ว้าย จุดสิ้นสุด และมุมนี้ก็เป็นช่องเขา
สิบโมงสิบห้าบทสรุปของการเดินทางมาหุบป่าตาด คือ ปิด ไม่ให้เข้าเพราะว่าเป็นพื้นที่อับอาจจะมีการแพร่ของเชื้อโรคได้ง่าย ก็สถานการณ์โควิดช่วงตั้งแต่มกรามา ก็ปิดหนึ่งเดือนก็รอกุมภา ที่จะเปิด นี่คือ หุบเขาหุบป่าตาด ที่เป็นภูเขาล้อมรอบแล้วข้างในก็เป็นป่า ก็เป็นป่าดึกดำบรรพ์ มีต้นตาลต้นตาดต้นตาลอะไรต่างๆหุบป่าตาด ก็คล้ายๆป่าดึกดำบรรพ์ป่าโลกล้านปี หุบป่าตาดเป็น Unseen Thailand ที่ ยัง unseen ครับสำหรับผมอยู่ unseen ต่อไป ไม่รู้เรื่องไม่อะไรอีกแล้วครับท่านเหมือนภูสอยดาวเลย ไปไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยว่าเขาปิดเขาเปิด
ได้แต่ชะเง้อมือมองหุบป่าตาดครับ ก็อยู่ข้างหน้าแต่ไม่สามารถ ไปถึงได้ ตอนนี้ก็ สิบโมงสามสิบเก้า ไป น้ำพุร้อนดู ป้าร้านค้า ร้านกับข้าวข้าวเช้าผมแนะนำ ก็ตอนนี้ก็จุด ช่องเขา ของ หุบป่าตาด หรือว่าบ้านชายเขาสวิตเซอร์แลนด์ ก็ ยังปิดอยู่นะครับ บ้านบางบาง ก็ ศูนย์สามสองแปดสอง นาข้าว ข้าวโพด และถนนยาวสุดลูกหูลูกตาแถมมีต้นไม้ใหญ่ด้วย เลี้ยวซ้ายหรือตรงไปครับผม น้ำพุร้อนสมอทอง โครงการห้วยชลประทาน ก็ถึงแล้วแต่น้ำพุร้อนอยู่ไหน น้ำพุร้อนอยู่ไหนครับ ครับ ละ <laughs> ปิดโควิดตามระเบียบครับผม โอ้ น้ำพุร้อนสมอก็ใหญ่โตอยู่เด้โอ้ยตกปลาด้วย มีอ่างน้ำ นี่ครับน้ำพุร้อนไม่ให้เข้าแต่มีอ่าง อู้ ปลาชะโดหรือเปล่า โลกสูบ โอ้ยน่าตกปลา โครงการห้วยขุนแก้ว กรมชลประทาน ขี่รถมาดูครับ ทำอะไรไม่ได้ ทางลาดยางไปไหนเราไปหมด อืมถ้าจะไม่ให้เข้านะเป็นที่ราชการ มีอะไรให้ดูไหมเนี่ยครับ <laughs> รถเป็นศูนย์ราชการเฉยๆ
ครับผมใช่ ศูนย์ราชการเฉย
ไม่มี
โอ้ร้อนเขาก็ปิดอะ
ปิดครับ ขี่รถอ้อมรอบอ่างได้ฝั่งไหนลงได้ฝั่งไหน
มอเตอร์ไซค์ก็ไปได้นะมอเตอร์ไซค์ไปได้อยู่ ก็เนี่ยเลี้ยวขวาเนี้ยเลี้ยวขวาขึ้นไปนะครับแล้วเจอด่านอย่างเงี้ยครับ ก็ซ้ายเลาะไปก็เข้าหมู่บ้านลงก็ออกถนนใหญ่เหมือนเดิมครับผม
อ๋อรอบอ่างรอบอ่างรอบอ่าง รอบอ่างวนขวา อืมมันมีทางลัดเข้าอยู่ ตรงนี้เป็นศูนย์ราชการเราสามารถขี่รถวนได้ถ้าปิดก็ขี่ ทางหนึ่ง อืมก็มีประตูปิดไปไม่ได้ วนรอบอ่าง โอ้ยตกปลาได้เลยนะเนี่ย วนรอบอ่างไปครับท่าน สปริงเวย์ ที่ลุงว่า โอ้ สปริงเวย์อย่างใหญ่แต่น้ำไม่มี สปริงเวย์ น้ำไม่ถึงครึ่งเลยครับท่าน ตรงนั้น ลำพูร้อน มีคนมาก่อไฟด้วย ไปลุยดูก็เรามันดื้อ ขี่รถรอบอ่างดู ให้มันถึงน้ำถึงเนื้อ อือหือแต่ว่าน้ำมันลงเยอะได้อะ คนเคยมาตกถึงแน่ ตัวน้ำมันถึงอยู่แต่ก็แห้งตามปกติ คันไม้คันมืออยากตกปลาจัง ตีกระสูบถ้าจะสนุก ที่สูบชะโดมีตอมีอะไรด้วย ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับฝั่งโน้นจะเป็นไปทาง น้ำพุร้อน มันไปได้ไหมเนี่ยลุง ไปได้อยู่ ฮะ เหรอ เดี๋ยวลองไปดู <laughs> ขอบคุณครับ ใครจะเข้าท่าแฮะ อืมไม่มีทางขึ้น ถ้าไม่รอดนะ ถ้าจะไปไม่ได้ ขึ้นไม่ได้ <laughs> ครับ สงสัยต้องขึ้นทางเก่า มาทางไหนก็ลงทางนั้นขึ้นทางนั้น กับทางเดิม เพราะทางที่เราจากไปมันไปไม่ได้ อืม ไม่มีที่ปิดละ มีที่อ้อมไหมเนี่ย ไปทางไหนได้เนี่ย ไม่มีที่ไป อ้อมทางไหน
อ้อมทางถนนใหญ่เนี่ย
ถนนใหญ่ฝั่งโน้น ที่มีคลองเหรอครับ
จะไปฝั่งไหน
ฝั่งโน้น ขี่รถรอบอ่างเล่น
โอ้ขี่รถรอบอ่าง เนี่ย ไปนี่แล้วก็ออกละออกตรงเนี้ยเนี่ยที่มีทางทะลุขึ้นลาดยางได้แล้วนี่ไปรอบเลย
แล้วขอบคุณครับ
แยกตรงเนี้ยนะแยกขวามือตรงเนี้ยเนี่ย
ครับ แมป ข้างป่ามันจำไว้ป่ามันป่ามันป่ามัน นี่แหละป่ามัน นี่ละป่ามัน ครับ ช่วยรถติดลมนะ โอ้ยเจอทางแล้ว ทางลาดยาง ก็ยังขี่รถรอบอ่างอยู่นะครับ ว้าเย็นขึ้นมาหน่อย จากร้อนๆรอบอ่าง กำลังจะรอบอ่างนะครับ ปืนผูกผิดกฎหมายไปไหนวะเนี่ย อำเภอลานสัก ยังไงสะพานที่เห็นไกลๆ เขามีอะไรกินกันแถวเนี้ย ก็มากินข้าวเที่ยงครับก็ลองดูร้านค้านะฮะ
เส้นอะไรคะ
เส้นเส้นใหญ่
ใหญ่โพนะคะจ้ะ
ครับ ก็พักเที่ยงตอนเที่ยงสี่สิบสอง วันนี้ครับผม ที่ไม่ได้เจอมานานแล้ว มีสัตว์นะครับแถวนี้
สาวร้อยนะเขาก็จะเปิดแก่งแล้วเปิดตลอดแต่ไม่รู้ตอนนี้มันมีน้ำหรือเปล่ามันแล้งไง
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันห้าสิบบาทได้หก
วิทยุเป็นไรครับ
อ๋อ
ซ้ำไปซ้ำมาอยู่
อ๋อดู TikTok
<laughs> อ๋อเหรอ
จ้า
ผมเลยงง นึกว่าพังแล้ว
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
จนจำเนื้อได้แล้วเพลงเมื่อกี้นี่ นี่เขาก็มี ปลาแห้ง
รายเดือน
น้ำนิ่งเลยไม่ไหล ตรงไหนลงไปได้อะ อืม มียกสะดุ้งด้วย ก็วิธีของที่นี่ครับ ข้าวอิ่มแล้ว พอมีแรงจะลุยต่อแล้ว